สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Warantorn Amulet วันนี้นะครับช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังที่เป็นทั้งอาวุธ ซึ่งจะช่วยในการคุ้มครองและป้องกันอาถรรพ์ได้นานับประการครับ ซึ่งวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอ พระขรรค์มีดและดาบจิ๋วครับ พระขรรค์ ดาบ มีด กริชของร้าน Warantorn เหล่านั้นนะครับ สร้างมาจากเหล็กน้ำพีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหล็กน้ำพีนี้นะครับผมเป็นของที่ดีมาก มีความศักดิ์สิทธิ์ในตนเองอยู่แล้ว และเมื่อนำมาตีเป็นดาบ เป็นกริช เป็นมีด จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอานุภาพทวีคูณหลายเท่าตัว ซึ่งจะช่วยในการคุ้มครองป้องกัน และล้างอาถรรพ์ได้นานับประการเลยทีเดียว อีกทั้งยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย หรือมนต์ดำได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้ที่บูชานั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องชักออกจากฝัก เพียงแค่พกติดตัวไว้ ก็สามารถที่จะป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ตลอดเวลา อีกทั้งศาสตราวุธเหล่านี้นะครับ ยังเป็นวัตถุมงคลในด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี ทั้งยังช่วยกันและแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปกป้องคุ้มครองผู้ที่ครอบครอง ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงได้อีกด้วยครับ ซึ่งศาสตราวุธมงคลของร้าน Warantorn เหล่านั้นนะครับ ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองคำ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งรับรองถึงความขลังและศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้แนบไว้ เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือท่านนั้นนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ อีกทั้งท่านนั้นนะครับยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านที่มีสินค้าให้ท่านเลือกอีกมากมายหลายชนิดหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ